หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าวัฒนธรรมกันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ วัฒนธรรมไม่ใช่เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมโดยทั่วไปเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในหน่วยงานต่างๆอีกด้วยค่ะ เราเรียกสิ่งนี้ว่าวัฒนธรรมองค์การนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมในการขึ้นเงินเดือน การเลื่อนตำแหน่ง การลงโทษ การภาคทัณฑ์ การไล่ออก สิ่งนี้ก็จะช่วยสื่อให้สมาชิกของหน่วยงานได้ทราบถึงแนวทางการปฏิบัติและการทำงานในหน่วยงาน และรวมไปถึงความคาดหวังในหน่วยงาน ถ้าสมาชิกประพฤติตนปฏิบัติตามก็จะช่วยให้ลดปัญหาบางประการได้ เช่น ลดปัญหาการลาออก ซึ่งจะทำให้งานเนี่ยดำเนินไปอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีมาตรฐานเดียวกันมากขึ้น ดังนั้นเมื่อวัฒนธรรมองค์การมีบทบาทภายในหน่วยงานหลายประการเช่นนี้ ดิฉันมองว่าการศึกษาในด้านของวัฒนธรรมองค์การเป็นเรื่องสำคัญและก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูถึงความสำคัญของวัฒนธรรมองค์การก่อนเลยนะคะ โดยในปี 1991 นะคะ Hodge and Anthony นะคะ ได้กล่าวถึงความสำคัญของวัฒนธรรมองค์การไว้ 3 ประการดังนี้ค่ะ ประการที่ 1 วัฒนธรรมองค์การเป็นเครื่องมือชี้นำแก่สมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ ให้มีค่านิยมและความเชื่อไปในทิศทางเดียวกัน ประการที่ 2 วัฒนธรรมองค์การเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเพื่อหล่อหลอมให้สมาชิกในองค์การมีพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างไปจากองค์การอื่น และประการที่ 3 วัฒนธรรมองค์การเป็นเครื่องมือในการสร้างความเข้มแข็งในองค์การ เนื่องจากวัฒนธรรมองค์การเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้สมาชิกมีความเชื่อและก็ความรู้สึกเดียวกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้บริหารไม่ควรมองข้ามบทบาทของตนเองในการสร้างและก็หล่อหลอมวัฒนธรรมองค์การ เนื่องจากวัฒนธรรมองค์การที่มีอยู่แต่เดิม อาจจะเป็นวัฒนธรรมแบบเก่าๆ ซึ่งไม่มีความเหมาะสมกับรูปแบบขององค์การสมัยใหม่ ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมขององค์การให้มีความสอดคล้องกับระบบการทำงานในองค์กรแบบใหม่มากขึ้น ผู้บริหารจึงควรตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้ และจะต้องมีความเข้าใจในวัฒนธรรมขององค์การนั่นเองค่ะ และมีนักวิชาการหลายท่านนะคะ ได้แบ่งระดับของวัฒนธรรมองค์การออกเป็นระดับต่างๆ ซึ่งในปี 1991 Hott and Anthony นะคะ ได้แบ่งระดับของวัฒนธรรมองค์การไว้ 2 ระดับดังนี้ค่ะ ระดับที่ 1 วัฒนธรรมในระดับลึกนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ โดยสมาชิกของกลุ่มจะมีการสร้างค่านิยมร่วมกัน หรือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของกลุ่ม เพื่อให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายของกลุ่มนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น มีการเปิดเผย ไว้วางใจซึ่งกันและกัน และมีการทำงานกันอย่างเป็นทีมค่ะ ระดับที่ 2 ก็คือวัฒนธรรมระดับพื้นผิว เป็นวัฒนธรรมที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ ได้แก่ลักษณะของการแต่งกายหรือการมีสัญลักษณ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ และในปี 2543 ท่านเสนาะปิเยาได้เสนอระดับของวัฒนธรรมองค์การไว้ว่ามี 2 ระดับดังนี้ค่ะ ระดับแรกนะคะ เป็นวัฒนธรรมองค์การที่สังเกตได้ หรือวัฒนธรรมที่มองเห็นได้ค่ะ โดยวัฒนธรรมนี้ก็ดูได้จากการแต่งตัว เครื่องประดับ เรื่องเล่าที่เล่ากัน แล้วก็ภาษาหรือสัญลักษณ์ที่ใช้นั่นเองค่ะ ระดับที่ 2 นะคะ เป็นวัฒนธรรมที่เป็นแกนค่ะ หรือวัฒนธรรมที่มองไม่เห็นนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ลึกลงไป รวมไปถึงเป็นค่านิยม แล้วก็มาตรฐานที่กำหนดพฤติกรรมของคนในองค์กรนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยโดยตรงนะคะ แต่ก็จะเป็นคุณค่าของสมาชิกในองค์กรที่ร่วมกันยึดถือ แล้วก็ต่างเข้าใจซึ่งกันและกันดีค่ะ ก็พอจะสรุปได้ว่าวัฒนธรรมขององค์การเนี่ยสามารถแบ่งได้ 2 ระดับก็คือ ระดับที่มองเห็นได้ ได้แก่ระดับสัญลักษณ์ และก็ระดับของวีรบุรุษนั่นเองค่ะ ส่วนอีกระดับหนึ่งนะคะก็คือระดับที่มองไม่เห็นนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แก่ระดับธรรมเนียมปฏิบัติ และก็ระดับค่านิยมนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สรุปได้ว่าวัฒนธรรมขององค์การจะเข้มแข็งหรืออ่อนแอนั้น ขึ้นอยู่กับระดับความผูกพันของสมาชิกในองค์การค่ะ หากความผูกพันของสมาชิกในองค์การมีสูงมาก ก็แสดงว่าวัฒนธรรมภายในองค์การนั้นมีความเข้มแข็ง ซึ่งก็เป็นเป้าหมายขององค์การ ทั้งนี้สมาชิกทุกคนจะต้องดำเนินการตามเป้าหมายนั้นอย่างอดทน และเสียสละทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ด้วยความเต็มใจ ซึ่งวัฒนธรรมองค์การที่เข้มแข็ง ก็จะมีผลต่อพนักงานอย่างสูงค่ะทำให้มีการปฏิบัติงานสูงขึ้น และปัญหาการลาออกก็จะลดน้อยลงค่ะ และผู้ที่จะมีบทบาทสำคัญนะคะ ก็คือผู้นำหรือผู้บริหารนั่นเองค่ะ จะมีบทบาทสำคัญยิ่งในการสร้างวัฒนธรรมองค์การให้มีความเข้มแข็ง ให้องค์การเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานอื่น รวมทั้งปลูกฝังวัฒนธรรมองค์การที่ดีให้เกิดขึ้นแก่องค์การ เพราะการสร้างวัฒนธรรมขององค์การที่ดีนั้น จะเกิดขึ้น และก็เป็นหนทางแห่งการเสริมสร้าง แล้วก็นำสิ่งที่ดีกลับมาสู่องค์การนั่นเองค่ะ